อุ้ยตาเขาขยับได้ด้วยนะเพื่อนๆเพื่อนที่นี่ก็มีมนุษย์หมาป่านะ
หนูทำอย่างเด็ก
มันขยับได้ด้วยนะ ขยับปากนะเพื่อนปาก
เจอคนดังเลยนะ เป็นตุ๊กตาอานาเบลในจักรวาลเดอะคอนจูริงนะครับน้องๆ
อ้วกออกมาเป็นสีเขียวนะเพื่อนๆที่แบบที่พี่บิงพี่ไบค์มาดูเลยใช่ไหมคะ
Okay.
เราก็มาเจอกับประภาคารที่พ่นฟองออกมาป๊าป๊าจะถ่ายให้ดูข้างบนนะ ดูสวยมากเลย เด็กหลายๆคนต่างก็ชอบพี่หมีโคอาล่ากันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ
น้องมันพันชาแนล
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ช็อกโกแลตวิลล์นะครับเพื่อนๆนี่เขามีธีมฮาโลวีนนะครับเพื่อนๆดู
Okay.
มีพวกผีเต็มเลย
แล้วหนูช่วย
มีผีตัวตลก
น่ากลัวไหมอุ้ยมีดระวังโดนมีดบาดนะลูก
เป็นผีโอ้ยมีตาเป็นสีตาเป็นไฟด้วยนะเพื่อนๆ
มันให้จับมือด้วยสิมันให้จับมือจริงๆด้วย
น้องเหมือนฝันกลัวไหม
ไม่ตัวเพราะว่ามันเป็นของบอมเห็นไหม
กลัวของปลอมใช่ไหม
Okay.
ว้าวนี่ดู
ดูมือขามันเป็นจอมบอม
มันฝันดูมีฟักทอง อันนี้เขาน่าจะเป็นฆาตกรนะดูมีมีด เขามีเลือดเขาน่าจะไปฆ่าคนมานะเพื่อนเพื่อน หนูกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวเพราะว่ามันเป็นของบอมครับ
แล้วก็ตรงนี้มีอะไรโอ้มีผีเยอะเลยนะเพื่อนๆ
หนูจับมือเขาเลยเมื่อกี้เขาใจดีมาก
แล้วตรงนี้ก็มีมังกรนะครับเพื่อนๆ มังกรที่ หัวแตกๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆมังกรมาขยับปีกด้วยนะมีรถไฟอยู่ข้างล่างนะมังกรกำลังจะทำลายรถไฟแน่เลยป๊าป๊าว่ามังกรกำลังจะทำลายรถไฟแน่เลยลูกหนูว่าไหม เพื่อนๆดูมังกร โอ้ มังกรปีศาจนะนี่ระวังระวังมันจะแทง
Okay.
แล้วก็นี่ก็เป็นโครงกระดูกที่หัวเราะนะอุ้ยตาเขาขยับได้ด้วยนะเพื่อนๆว้าว ตาเขาขยับได้นะเพื่อนๆเห็นตาเขาไหม ไปดูตรงนู้นมีโครงกระดูกที่พี่บิงพี่ไบร์ทเข้าไปอ่ะ
Okay.
วันนี้จะพามาริโอน้อยมากำจัดผีนะครับเพื่อนๆมาริโอน้อย เราพร้อมจะสู้ผีหรือยังคะ
เอ้ย พร้อม
Okay.
ว้าว พอเราเข้ามานะเพื่อนๆที่นี่ก็มีมนุษย์หมาป่านะเฮ้ยข้างหน้าก็มี
อย่า
ข้างหน้านี่ก็มีมนุษย์หมาป่านะเพื่อนๆมันขยับได้ด้วยนะ
หนูทำอย่างเด็ก
มนุษย์หมาป่าตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเพื่อนๆ
แม่คะมีโครงกระดูกรักกันด้วยมีข้างๆโครงกระดูก
แต่ละตัวคือแบบไม่เหมือนกันเลยนะ
ฮ่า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 จัดการเสร็จแล้วได้อะ ตรงนี้มันเป็นเหมือนควันอะไร
เฮ้ยนี่ไงมีควันอะไรอ่ะ มี
น่ากลัวมาก
ควันอะไรออกมา นี่ตัวกระดูกตัวนี้ปล่อยควันนะเพื่อนๆ
ป้าด้วยแสดงว่าเมื่อก่อนเขาต้องเป็นอะไร
เมื่อก่อนก็ต้องเป็นไบเกอร์
วิอะไรออกมาน่ะ
ตาย
โอ้
Okay.
นี่มีควันขาวๆด้วยลูกเห็นไหม
อุ้ยมีกระดูกด้วยนะ ทุกคนดูดิกระดูก
แล้วก็มีกระดูกห้อยอยู่ตามรั้วนะครับเพื่อนๆ ทุกคนดูกระดูกห้อยตามรั้วนะ
งั้นเหรอ ขอหนูไปดูหน่อย
และนี่ก็เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำปีศาจสามารถขยับได้ไหมไม่ได้นะขยับไม่ได้นะ นี่ผีบ่อน้ำ
น้องเหมือนฝันกลัวแล้ว
น้องมันฝันกลัวเหรอคะ
น้องเหมือนฝันกลัว
กลัวไหม mario น้อยจะกำจัดผีหรือจะกลัวผีคะเนี่ย
กลัวผี
เฮ้ยหมาหอนมีหมาหอนด้วยนะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเพื่อนๆเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะถ้าเกิด
เด็กพ่อแม่รู้ไหม โครงกระดูกอ่ะเขา
นี่กินแล้ว
เรากินแล้วเราก็จะเป็นเหมือนกระดูกตัวนี้นะก็คือกินแล้วก็จะตายนั่นเอง
ไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเอกตายไปแล้วเขาเลยมานั่งกินเหล้ากินเบียร์เนี่ย
น่ากลัวไหมคะ น่ากลัวไหม
ดู
จับเบาๆค่ะจับเบาๆจับเบาๆเดี๋ยวพี่เขาหัก นี่ก็เป็นกัปตันของโจรสลัด ที่เป็นหัวกะโหลกนะเพื่อนๆนี่
หัวไปแล้ว
นี่ไงเด็กลูก
และนี่ก็คือเขาจับเด็กไว้นะเพื่อนเป็นผีเปรตนะ นี่ แบบน่ากลัวมากนะเพื่อน
ขาเขายาวมากเลยทุกคน
ตัวผีเปรตเลยนะ
ใช่
ลูก
นั่นดู มันเป็น เบบี้อะ
นี่เหรอคะ
เบบี้
นี่ มีผีเต็มไปหมดเลยนะเพื่อน
สีหัวฟ้าทอง
นี่เขาน่าจะเป็นหุ่นไล่กานะ
สีหัวฟ้าทองหนูกลัว
หุ่นไล่กาที่แบบ ขยับป๊าป๊า shake hand ได้ด้วยนะนี่มีควันออกมาแล้ว
ดูดิมันเหมือนมีแบบน้ำมันเลยนะทุกคน
มีน้ำมัน
ใช่
ออกมา
หนูเป็นคนจะด
แล้วยังมีป้ายหลุมศพ
ู
ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีรถ นี่ คนขับเขาน่าจะขับไปนรกมานะแม่ดู รถสนิมขึ้นเลยอ่ะนี่รู้จากการโดนยิงหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยเขาต้องโดนยิงแน่เลยเนี่ยใช่ไหมอ่ะหรือว่าเขาขับรถไม่ระวังเขาก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าเกิดป๊า ป๊าเจอรถแบบนี้ขับมานี่ป๊าป๊าวิ่งนะ
อุ้ย เหมือนฝันวิ่งไหมลูก
ไม่
ไม่วิ่งเลยเหรอ
Okay.
เนี่ยจะดูอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องมัน ฝันได้กระดูกมาเฮ้ย
มันเหมือนคนจะดูเต่าเลยเนาะ
โอ้โห เอาไปวางไว้ที่เดิมค่ะวางไว้ที่เดิม
ทำไมอ่ะ
เอาเร็วเดี๋ยวมันเดี๋ยวผีโครงกระดูกเอากลับบ้านนะเขาตามเรากลับบ้านนะลูก
เฮ้ยเดี๋ยวผีโครงกระดูกเราตามเรากลับบ้านถ้าเกิดเราไม่วางไว้อะ
ใช่ถ้าเราไม่วางไว้อะผีโครงกระดูกเขาจะตามเรากลับบ้านไปเอากระดูกของเขานะ
เอาเอไว้
อ๋อ
นี่ น้องมันฝันก็ไปเอากระดูกมา
เหมือนฝันเจอจะดู
กระดูกแข็งนะ
เหมือนฝันเจอจะดู
ไป เราไปสถานีต่อไปกันเลย
โอเค แม่ขา ขอแม่อย่าไปกินเหล้านะ
อะไรนะไม่ให้แม่กินอะไรนะลูก
ไม่ให้แม่กินอันนี้ไง เนี่ย
กินเหล้าเหรอ
กินเหล้าเนี่ย
ถ้าแม่กินเหล้าแล้วถ้าแม่กินเหล้ามันจะเป็นอะไรนะ
รอดู
เฮ้ยน่ากลัวแม่ไม่กินหรอก มันไม่อร่อยด้วยนะเหล้าน่ะ
และนี่ผีใครเนี่ย
และนี่ก็เป็นต้นไม้ยมทูตนะเพื่อนๆอันนี้ยมทูตเวลาเราตายเขาจะมาเอาวิญญาณเรานะ นี่คือยมทูตนะมีเคียวเป็นอาวุธนะครับยมทูตเห็นไหมเพื่อนๆ
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดเวลาเราตายเนี่ยเขาจะมาเอาเราไปนะครับเพื่อนๆนี่คือต้นไม้ของยมทูต
อะไรอะป๊า
ยมทูตแม่
อุ้ยพูดเหรอ
ใช่เห็นไหม
ถ้าคนทำไม่ดีเขาจะมาหาใช่ไหม
เขา จะอยู่ตามหลุมศพเขาจะมาเอาวิญญาณของคนที่ตายไป
หรอ
ใช่
ถ้าคนที่ทำตัวไม่ดีใช่ไหม
Okay.
คนที่ทำตัวไม่ดีจะโดนเอาไปใช่ไหมคะ
ใช่ไหมลูก
อุ้ย ดูเสียงร้องของเขา
ป้ายหลุมศพต่างๆนะเพื่อนๆดู เขาทำน่ากลัวนะ
จับอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ป๊าป๊าเจอกระดูกซี่โครง กระดูกซี่โครงของคุณจอห์นสัน เฮดนะครับ นี่ป๊าเจอกระดูกซี่โครงนะเพื่อน กระดูกซี่โครงน่ากลัวไหม
อุ้ยมันมีมือเหรอลูกนะมือหรือขาอุ้ย
เฮ้ย อันนั้นมือเหรอคะลูกหนูจับมือของจอห์นสันขึ้นมาได้เหรอคะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยวางเบาๆสิคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นปีศาจฟักทองนะเพื่อน มันพูดด้วยนะมันมีเสียงพูดด้วยนะ ฉันจะฆ่าแก อย่าให้ฉันเจออีก นี่ก็เป็นยมทูตอีกตัวหนึ่ง
เขา
ยมทูตตาแดง
ถือผีคอกันอยู่
เห็นไหมเขาถือกะโหลกคนเห็นปะ กะโหลกคนที่โดนเคียวเจาะนะเพื่อนเคียวอาวุธของยมทูตอ่ะ ยมทูตเขาเอาเคียวเจาะลงไป
หนูจับแมงมุมได้นะ
และนี่ก็เป็นผีราชินีแม่มดนะเพื่อนๆ เขาจะเสกให้เราเป็นกบหรือเปล่านะเพื่อนๆ เขาน่ากลัวมากเลยนะ
ดูเวทมนต์เขาสิ
ปัง
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นี่คนนี้เป็นเหมือนชาวนาผีนะเพื่อน เป็นเหมือนคนดูแลหลุมศพนะเพื่อนเห็นไหมเขาถือพลั่วเขาจะเอาพลั่วไว้ขุดศพขึ้นมา ใช่ป๊าว่าต้องเป็นสับเปลือผีแน่เลยที่คอยดูแลศพอยู่นะเพื่อนๆ ตัวเขาสูงมากนะเห็นไหม เห็นไหมเขาจะมีศพอยู่ข้างๆเขาเห็นไหมเพื่อนๆใช่เป็นสับเปลือที่ตายไปแล้วต่อไปก็จะเป็นนี่กากอยเพื่อนๆปีศาจโบราณชื่อกากอย นี่ มันคือตัวอะไรลูก หนูรักกากอยเหรอคะ
หนูรักกันบอย
รักกากอย กากอยเป็นเพื่อนหนูเหรอ
คอยเป็นเพื่อนหนู อยู่ใต้หนู
นี่ก็จะเป็นรถ บรรทุกนะเพื่อนๆรถบรรทุกที่โดนปีศาจมังกรขย่ำลงมานะ
เนี่ยพระทองยักษ์
เพื่อนๆดู เหลือแต่หัวรถนะเพราะว่าโดนปีศาจมังกรจัดการเพื่อนๆ
หนูรักทางพลอยเนี่ยอันเนี้ย
ปีศาจมังกรตัวเบ้อเร่อเลยข้างบนอยู่ข้างบนนะเพื่อน แล้วคนก็โดนฆ่านะ น่าดูรถคันนี้ รถคันนี้โดนปีศาจมังกรขย่มลงมา
เขาทำอะไรผิดอ่ะ
เขาน่าจะเป็นคนชั่ว ใช่
ว่าร้าย
Okay.
อันนี้เป็นคู่สามีภรรยานะเพื่อนๆนี่คนนี้เป็นเจ้าสาวนะ คนนี้เป็นเจ้าสาว แล้วคนนี้ก็เป็นคนขับที่เป็นเจ้าบ่าว ทั้งสองคนมาด้วยกัน และจากนั้นก็โดนมังกรตัวนี้ขย่ำลงมานะเพื่อนๆ ว้าว มังกรช่างน่ากลัวจริงๆ ตัวนี้ก็น่ากลัวนะเพื่อนๆ ดู มันขยับปากนะเพื่อนๆไปนะ โอ้โห นี่ ป๊าป๊าไม่ได้ยินเลย เห็นไหมอุ้ยฟักทองนี่มีปีศาจฟักทองก็ถือปีศาจฟักทองอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นป๊าป๊าว่าน่าจะเป็นคู่หูกันสองคนนี้คู่หูกัน คนนี้จะคอยเอาฟักทองมาหลอกคน แล้วต่อไปนี่ป๊าป๊าก็จะพาทุกคนเข้าไปดูบ้านผีสิงนะเพื่อนๆ บ้านผีสิงที่เขาจัดไว้ในนี้นะเพื่อนๆนี่ ค่อนข้างน่ากลัวนะ นี่ก็จะเป็นแม่มด หน้าหลอนเหมือนกันนะเพื่อนดูใส่แว่นวิงการเดียมเลวิโอซ่านะเขาจะไล่คาถานะเพื่อน วิงการเดียมเลวิโอ นี่
พอเปิดบ้านมานะครับน้องๆ ก็มีคนกรี๊ดให้เราเห็นเลยนะครับเพื่อนๆว่ามันไม่ไหวแล้วนะ มันน่ากลัวนะป๊าป๊าจะพยายามใส่เสียงเพลงที่มันน่ารักน่ารักให้น้องๆไม่กลัวนะครับ ผีทุกตัวในนี้มันเป็นหุ่นนะครับน้องๆ มันไม่ใช่ของจริงนะ น้องๆไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วผีมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับน้องๆ มันเป็นเรื่องที่คนนั้นแต่งขึ้นมานะครับน้องๆ พอมาถึงช่วงนี้นะครับน้องๆ mario น้อยของเราก็ไม่ไหวนะครับน้องๆ ก็เลยไม่ได้เข้ามานะน้องเหมือนฝันกลัวมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาเข้าไปดูเองนะครับน้องๆ นี่พอเข้ามาเราก็จะเจอคนดังเลยนะ เป็นตุ๊กตาแอนนาเบลในจักรวาล The Conjuring นะครับน้องๆ แอนนาเบลก็จะเป็นตุ๊กตาผีสิงที่โดนจับขังไว้ในกล่องนะครับ เพื่อที่จะสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้พลังชั่วร้ายนั้นออกมาทำร้ายผู้คนนะครับน้องๆ มองดูเผินๆก็แอบหลอนเหมือนกันนะครับเนี่ยแอนนาเบล แล้วถัดมาก็จะเป็นโต๊ะหมู่บูชา ของอาถรรพ์ต่างๆนะครับ มีโครงกระดูก มีแม่มดที่กำลังจะอ่านตำรา เวทมนต์มะลิงกิงกองสารน้องกองแกง เฮ้ย แล้วเราก็ไปต่อกันที่ห้องที่2เลยนะครับเพื่อนๆ ห้องที่2ที่เราจะเดินเข้ามาก็จะเป็น โถงบันไดนะที่มีผีหัวขาด แล้วกำแพงก็เลอะเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับน้องๆ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่พอหันไปเจอกับผีที่อยู่ด้านบนบันได ก็แอบตกใจเล็กๆเหมือนกันนะครับน้องๆ ทางช็อกโกแลตวิวเขาก็จัดที่จัดทางได้แบบสมจริงมากเลยนะครับเพื่อนๆ ปะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อนะครับเพื่อนๆว่าเราจะไปเจอผีอะไรนะ น้องๆเห็นไหมด้านบนมันมีผีซ่อนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นผีหัวกะโหลกที่นั่งในเตียงโยกเยกนะครับ เตียงมันก็กระแทกกับผนังดังป๊อก ป๊อกป๊าป๊าว่าก่อนตายเขาก็คงน่าจะปวดหัวพอสมควรเลยนะครับเนี่ย พอเข้าไปดูใกล้ๆแล้วเขาทำรายละเอียดออกมาได้ดีและชัดเจนเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวถัดมาก็จะเป็นผีแม่ลูกอ่อนที่นั่งเลี้ยงลูกบนเก้าอี้โยกเยกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็หลอนๆดีนะ แล้วทางเพดานก็จะมีพวกผีห้อยอยู่หลายตัวเลยนะครับเพื่อนๆ พอหันมาเจอกับผ้าม่านมันเหมือนมีมือที่จะพุ่งออกมาจากผ้าม่านด้วยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นคณะพยาบาลและก็คนไข้นะครับ ป๊าป๊าว่าพี่คนไข้คงจะไม่น่ารอดนะครับ เมื่อต้องมาเจอกับพี่พยาบาลกลุ่มนี้นะครับน้องๆ ถัดมาก็จะเป็นห้องของพวกแม่มดนะครับน้องๆ แม่มดก็กำลังปรุงยาอยู่นะครับป๊าป๊าลองเอามือเข้าไปในหม้อมันก็มีความเย็นๆอยู่นิดนึงนะครับ มันต้องเป็นควันที่เกิดจากการปรุงยานะครับ แล้วอีกตัวทางด้านขวานี้ก็เป็นแผนกเสกคาถาลงไปในหม้อนะครับ พวกแม่มดนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าตำนานที่ ป๊าป๊านั้นชอบฟังเหมือนกันนะครับ สนุกและก็เป็นเรื่องลึกลับที่น่าฟังนะครับน้องๆ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวตลกตัวเล็กๆนะครับน้องๆ ที่กำลังเล่นม้าโยกกันอยู่นะ ดูโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา ตามีไฟด้วยนะครับน้องๆ ป๊าป๊าว่า2ตัวนี้มันน่าจะเป็นเพื่อนรักกันอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ และห้องถัดมาเราก็จะมาเจอกับ หุ่นยมทูตที่จับเด็กไว้นะครับเพื่อนๆ คือว่าหุ่นผีที่นี่คือไม่ซ้ำกันเลยนะครับเพื่อนๆ ยอมใจคนจัดงานจริงๆนะครับเพื่อนๆ เขาเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาน้องๆเข้าไปดูหน้าใกล้ๆนะครับหูย หน้าตาเขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย และนี่ก็จะเป็นกลุ่มตัวตลกที่กำลังเล่นชิงช้ากันอยู่นะครับเพื่อนๆ เป็นตัวตลกแคะที่นั่งชิงช้ากันอยู่3คนนะครับเพื่อนๆ และต่อไปเราก็จะเห็นกับทางออกแล้วนะครับเพื่อนๆ เราออกมากันได้แล้วนะ ไปตามหาน้องเหมือนฝันกันดีกว่า
Okay.
กลัวไหมคะ
ตัว
กลัวเหรอ นี่อุ้ยช็อกโกแลตวิวเขาสวยมากนะเพื่อนๆเขามีธีมฮาโลวีนนะครับเพื่อนๆ ก็มาเที่ยวกันได้นะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะแม่เนาะ
Okay.
วันนี้ mario น้อยก็จะมาจัดการกับผีนะ ไม่รู้ mario น้อยจะจัดการกับผีหรือว่าจะโดนผีจัดการนะเพื่อนๆ
หนูอยาก
คือว่า mario น้อยกลัวผีนะ
เอาหนูอยากเอา หนูอยาก
และต่อมาเราก็มาเจอกับเรือฮาโลวีนที่มีพี่หมีเล่นอะคูเลเล่ให้เราฟังนะครับ เป็นหนึ่งในการแสดงจากช็อกโกแลตวิวนะครับเพื่อนๆ นี่พี่หมีก็จะคอยเล่นอะคูเลเล่แล้วก็นั่งเรือโบกมือให้เราแบบนี้ และหน้าเรือก็จะมีฟองพ่นออกมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วด้านหลังก็จะมีเรือเป็ดคอยตามเรือพี่หมีอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆ ตอนกลางคืนที่นี่ไฟสวยมากเลยนะ ไฟแบบอลังการงานสร้างมากเลยนะครับที่นี่บรรยากาศดีจริงๆเลยนะครับน้องๆ แล้วป๊าป๊าก็ได้เจอกับ หงส์คู่หนึ่งนะครับ เป็นหงส์ดำคู่หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นแฟนกันแน่เลยนะป๊าป๊าว่ามันน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนๆ
นี่ครับ แล้วเราก็มาอยู่ในห้องเคมีนะเพื่อนๆดู มันมีกระดูกอ้วกออกมาเป็นสีเขียวนะเพื่อนๆนี่แบบที่พี่บิงพี่ไบร์ทมาดูเลยใช่ไหมคะ
Okay.
หนูรู้แน่ๆว่าเป็นสารเคมีอันนี้
ป๊าป๊าว่าเขาต้องกินอะไรไปแน่เลยอะลูกเขาถึงอ้วกออกมาเป็นสีเขียวอะหนูเห็นไหม เหมือนฝันยกน้ำมันมาหรอคะ
เขาที่นั้น พ่อเพียงบอกว่าต้องมีสารเคมีเขาเป็นสารเคมี
มันมีสารเคมีใช่ไหมพ่อแบงค์บอกใช่ไหมคะ
ใช่เขาดูดน้ำชุบ
โอ้โหเขาอ้วกออกมาจากปากเป็นสีๆนะเพื่อนๆมีเหมือนแม่น้ำจำลองนะเพื่อนๆแม่น้ำจำลองก็คือมีปลาอยู่จริงๆนะป๊าป๊าเห็นปลาด้วยนะ ที่อยู่ในน้ำในเนี้ย
หนูได้เอาสีหนูได้เอาสี
มีเรือ
หนูได้เอา
มีสะพาน
หนูได้เอาสี โอ้ดูน้ำบอก
เฮ้ย เย็นไหมเย็นไหม มันเป็นเหมือนน้ำตกที่ใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆดู
นั่นไงลิง
โอ้ยมีละอองน้ำกระเด็นมาหาเราด้วยนะ ไป เราไปกันต่อดีกว่าน้อง mario
อัครา เขาว่านั้นกันไหมเขาว่าหลอดไฟ
Okay.
ไปเข้าบ้านหลอดไฟกันดีกว่า mario
โอเค
ตอนนี้เรากำลังจะไปเข้าบ้านหลอดไฟกันนะเพื่อนๆชื่อบ้าน House of Light นะเพื่อนๆมีหลอดไฟอยู่ในบ้านเต็มเลยนะแล้วก็มีกระจก เข้ามานี่เรางงๆนะ เราจะงงๆนิดนึงนะเพราะว่ามัน ไหนดูสิ
ว้าวเราเห็นตัวเราด้วย
ว้า
อุ้ยเราเห็นกระจกด้วย
ว มีกระจกด้วยเหรอคะ
ว้าวว้าว ว้าว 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 เฮ้ยเราเดินผ่านโดดไฟ เราเดินผ่านหลอดไฟได้ด้วย
ป่ะเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมคะ
ไม่เห็น
โอเค
มันสวยมากเลย
มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ ดู
ว้าว
มันมีหลอดไฟหลายดวงเลยนะทุกคน หลอดไฟดวงนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งดวงนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะคอยเปลี่ยนสี
เย้ไม่ใช่มันมาใจหนูละนี่
มานี่
อุ้ย มันเปลี่ยนสีได้ด้วยสีแดง
ทุกคนเห็นป๊าป๊าไหม ไปเราไปส่องกระจกตรงนี้กันดีกว่าว่าเราจะเจอเรากี่คน
ฮะ
อุ้ย หนูได้พี่เน่ามาด้วยเหรออุ้ย ได้พี่เน่ามาด้วยเหรอคะ ไหนให้พี่เน่าโชว์กล้องหน่อย
น่าน่าน่า
โอเค
ว้าว
ปะ
ว้าว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ดูสิมันเปลี่ยนสีได้สามอันเลยอันนี้สีส้ม
ป๋าจะโดนหลอดไฟชนนะ หลอดไฟนี่มันวิ่งมั่วซั่วเลยนะ สถานีต่อไปก็จะเป็น สวนที่มีผีน้อยน่ารักนะผีน้อยน่ารักกับฟักทองแล้วก็มีนกฟลามิงโก้นี่เดี๋ยวแม่จะเป็นนางฟ้า เฮ้ยนี่มันนางฟ้าแม่ฝนนี่นะ
แม่ขาแม่
ป๊าป๊าเจอเห็ดเรืองแสงมันเป็นเห็ดซอมบี้หรือเปล่า
เย้
ใช่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามันใช่เห็ดซอมบี้ไหม
มันหยิบออกมาไม่ได้แน่
เฮ้ยเห็ดมันเรืองแสงได้ทุกคนดูเห็ดตรงนี้สีแดงเห็ดตรงนี้สีเหลือง แล้วก็เห็ดตรงนี้สีม่วงเห็ดตรงนี้สีแดงด้วยนะมันเรืองแสงเป็นกลุ่มๆเลยนะเพื่อนๆคือเห็ดที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเรืองแสงหมดเลยนะ
บล็อก
ผีเสื้อตรงนี้สงสัยน่าจะกินเห็ดเข้าไปนะ กินมันกินเห็ดเข้าไปมันก็เลยเรืองแสง
Okay.
ตรงนี้ผีเสื้อก็เรืองแสงนะเพื่อนๆป๊าป๊าว่ามันน่าจะกินเห็ดตรงนี้ไปแน่เลยแม่
ตัวมันเลยใหญ่มาก
ตัวมันเลยเรืองแสงเนี่ย
มันออกมาจากไข่แล้วนะ
นี่ อุ้ยนี่ใช่มอทท่าหรือเปล่า มอทท่าในเรื่องก็อดซิลล่าน่ะ เหมือนมากเลยอ่ะ
ให้มันขยับบินบีกบิน ตัวนี้ตัวเล็กอยู่ตัวนี้ตัวแม่ ตัวนี้ตัวลูก
Okay.
แม่ ดูสิ
อันนั้นคืออะไรคะ
ฟักทอง
ฟักทอง
รู้จักไหม รู้จักไหมมันเหมือนที่อาทิตย์ ขนาดใหญ่น่ะ
เสื้อที่ขนาดใหญ่นี่ก็ฟักทองเนี่ย
Okay.
โอ้เหมือนฝันชอบเห็นเรืองแสงใหญ่เลยนะ ว้าวว้าวอุ้ยเห็ดเรืองแสงมันใช่เห็ดซอมบี้ไหมหนูว่ามันใช่เห็ดซอมบี้ที่กระต่ายกินไหม
อย่า
ใช่ไหม
หนู
ที่แบบ
ขึ้นไปล่างแล้ว
ขึ้นไปนั่งเลยเหรอ ใช่เห็ดซอมบี้ที่กระต่ายกินไหมที่ป๊าป๊าเล่าให้ฟังอ่ะ
อย่า บล็อก บล็อกบล็อกบล็อก บล็อก มันเอาออกมาไม่ได้เหรอ
สถานีต่อไป เราจะไปดูอะไรกันต่อไปนะเพื่อนๆปะ
ชวนสิ
มีผีเสื้อเรืองแสงหลายตัวเลยนะเพื่อนๆตรงนี้
ที่ลงเฮ็ดที่ลงเฮ็ด
มีเกือบ20ตัวเลยนะป๊าป๊านับได้นะ
วันนี้ตัวใหญ่สุด
เขาไม่กลัวเปลืองค่าไฟเลยนะเพื่อนๆก็มีม้าอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ที่ลงเห็ดปึ๊บปึ๊บ
จากนั้นเราก็มาเจอกับประภาคารที่พ่นฟองออกมาเลยนะครับเพื่อนๆพ่นฟองออกมาราวกับเป็นหิมะเลยนะครับเพื่อนๆลองมองจากข้างล่างดูแล้วกลุ่มฟองที่ลอยออกมานั้นสะท้อนแสงกับแสงไฟที่ส่องอยู่กับประภาคารทำให้บรรยากาศโรแมนติกมากเลยนะครับเพื่อนๆดู ป๊าป๊าจะถ่ายให้ดูข้างบนนะดูสวยมากเลยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในการแสดงของทางช็อกโกแลตวิวนะครับเพื่อนๆรอบนี้เป็นพี่หมีโคอาล่าเต้นมาในเรือโจรสลัดลำเล็กๆนะครับเพื่อนๆ เต้นใหญ่เลยนะดูโยกใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเด็กหลายๆคนต่างก็ชอบพี่หมีโคอาล่ากันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพวกเราขออนุญาตไปทานข้าวกันก่อนนะครับเพื่อนๆ
นี่เพื่อนๆเราสั่งนี่มา กระดูกไดโนเสาร์ดูเป็นกระดูกผีเลยเพื่อนๆดู ตอนนี้เราก็พาน้อง mario น้อยมากินข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง
และหลังจากที่เรานั่งทานข้าวกันไปสักพักหนึ่งก็จะมีโชว์ของพี่หมีตกปลานะครับเพื่อนๆเป็นเรือลำใหญ่เลยนะเขาขับเรือมาใกล้พวกเรามากเลยนะเพื่อนๆคือแบบว่าจะเอื้อมมือถึงอยู่แล้วนะครับแล้วก็โบกมือ bye bye ให้เราใหญ่เลยนะครับน้องๆพร้อมกับจะโยนก้างปลามาให้พวกเราด้วยนะครับดูเฮ้ย จะโยนอีกแล้วน้องๆเชื่อไหมว่านี่เรายังสำรวจกันไม่ถึงครึ่งของช็อกโกแลตวิวเลยนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาพวกเราไปสำรวจกันต่อใน EP 2 นะครับน้องๆ
ชอบไหมคะ
และสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝันชาแนลด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ